สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาบอกว่าในชีวิตของพวกเรานะคะ เราอ่ะจะคอยบอกคนอื่นเสมอว่าเราต้องแข็งแกร่ง แล้วก็ผ่านสิ่งต่างๆไปให้ได้ เวลาที่มันวัดกันจริงๆอะค่ะ คือมันวัดตอนที่สถานการณ์เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นครูมาชวนพวกเราทุกคนว่า แสดงความแข็งแกร่งของเราออกมา show your inner strength นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรักษาใจให้เบิกบานอยู่เสมอ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้ว อุปสรรคสิ่งต่างๆมาเพื่อส่งชีวิตเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อส่งเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ เมื่อเราหันด้านดีเข้ารับมือ เพราะฉะนั้นจงใช้ความอดทนเป็นของหวาน ชีวิตมันไม่ได้วัดกันแค่หนึ่งวันสองวันอาทิตย์นี้หรือเดือนนี้ แต่ดังนั้นเราอะค่ะมีหน้าที่ที่จะอดทนรอได้ ในระหว่างที่เราอดทนฝึกตนอย่างแน่วแน่ มั่นคงเข้มแข็งกำลังใจดีๆจากครูอ้อยและพี่ๆเช้านี้ค่ะ